ครับผม ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยครับผม หนึ่งพาหากินครับ วันนี้จะพามาหากินอะไรครับ นี่ครับ นี่ครับพามาหาดักเบ็ดครับน้ำคืนครับนี่ครับ เป็นอ่างเนาะครับเนาะ เป็นอ่างนี่ครับเป็นป่าเหนียเนาะ นี่น้ำขึ้นกำลังได้สวยเลยครับนี่ครับ นี่กำลังขึ้นได้สวยครับ นี่ครับเบ็ดครับผม เบ็ดสายครับผม เหมือนเดิมครับเข้าถึงฤดู เนาะถึงฤดู ไอ้ฝนกำลังมาน้ำเข้า ก็จะหาดักเบ็ดครับผมวันนี้ทริปแรกเนาะของปี ดักเบ็ดเนาะครั้งแรก ดูว่าจะได้ตัวไม่ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับผม ไปครับผม นี่ครับแบกปลาดักเลยครับนี่ แบกปลาเห็นไหมเนาะนี่เนาะ นี่ครับ แบกกระมงเช่นเคยครับผมนี่ครับ แล้วก็ผูกไว้เลยครับผม นี่ครับฝนมาน้ำเข่าครับเอ้ย เดี๋ยวลองหาดักเบ็ดก่อนเนาะวันนี้ดู จะหมานไม่หมานเนาะวันนี้เนาะ อุปกรณ์ก็มีนะครับมีเบ็ดมีเหยื่อ เนาะ หาผูกไว้นะครับเนาะ นี่ครับเบ็ดผูก ที่บ้านเรียกเบ็ดสาย ก็มัดไว้ตามนี้นะครับตามป่ายา ไปครับไปกันเรื่อยๆครับ ครับแตนลามครับ ระวังนะครับอย่าเข้าใกล้นะครับ ต้องมองต้นไม้ไว้เรื่อยๆครับ แตนลามเยอะครับ น้ำเข้ามากโพดครับเลยป่า เนาะ ตามรักป่าก็อยู่ทิวนู้นแหละครับครับทิวต้นอ่อนครับ นี่น้ำเข้าเยอะเกินไป มาลองดูครับวันนี้มาลองดูเนาะ ครับผม ก็ดักเสร็จแล้วครับ นี่ครับฝนก็ตกดา เนาะ ก็เดี๋ยวคนเนี่ยคืนนี้เนาะ คืนนี้จะได้มาดูกันว่าจะหมานไม่หมาน เนาะ ว่าจะมีตัวไม่มีตัวเนาะ ก็ดักไว้อย่างนี้แหละครับผมมีฝนมาพอดีแล้วก็เบ็ดบดดาพอดีเนาะ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไป พักครับที่นี่ครับเนาะรอเวลาดูครับผมคืนนี้เจอกันครับผมรอแป๊บครับ ครับฝนตกน้ำไหลครับบรรยากาศ ตกเนาะ ไปครับผม นี่ก็2 ทุ่มกว่าแล้วครับ ได้เวลายามเบ็ดแล้วครับผม ก็ค่ำคืนนี้ครับ นี่ครับเสียงปลา มีเสียงปลา มีเสียงอะไรอยู่ครับ พอได้ยินอยู่ครับผม ไม่รู้จะหมานไม่หมานเนาะค่ำคืนนี้ครับ ไปกันครับผม ยามเบ็ดครับ เพื่อนครับปลาสลิดครับผม นี่ครับ ครับดิ้นพันๆเลยครับ นี่หมานครับโอ้โห ปลาสลิดตัวใหญ่ครับ นี่ครับหมานครับหมานครับ มาแล้วครับปลาสลิดครับผม ไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อครับดึงเข้ารู นี่ครับ อะไรครับ ดึงเข้ารูครับหมานครับหมานครับ นี่ อะไรครับ ไปกันเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เห็นปลาเราก็แทงครับ นี่ครับ ปลาโคครับปลาโคครับ ปลาโคครับ เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ ปลาโคครับค่ำคืนนี้ครับ ปลาโค ผมเหยียบไว้เรื่อยๆครับ น้ำขึ้นกันอย่างนี้นะครับ ฮะ ยัง มันมีผลไหลได้ปะ มันก็ประมาณนี้เลย น้ำขึ้นก็จะประมาณนี้แหละครับ ที่ปลาเนาะครับ นี่ก็จะเห็นเมื่อกี้เราก็ได้แทงเนาะ โอ้โหครับโคน้อยครับโคน้อยครับตอนนี้ มาอีกแล้วครับ ชนน้อยชนน้อย ชนน้อยครับ นี่ปลา
ดับไปตรงไหน
นี่แหละก็ เกิดการหลงครับ ครับ คอน้อยครับคอครับ เก็บแต้มไปเรื่อยๆครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ปลาน้อยครับ นี่นะครับยังตีอยู่ข้างหน้าครับ มีรุ่นแล้วครับ
ไปทางไหนแล้วเนี่ย
นี่แหละถูกแล้วไปนี่แหละ ถูกต้องแล้ว นี่ครับมีข้างหน้าครับนี่ครับ นี่ครับมีเสียงแล้วครับ คิดว่าน่าจะ เป็นปลาช่อนน้อยครับปลาคอน้อยครับ นี่ครับตัวน้อยเราเรียกเอลี่แล้วครับนี่ครับ
กูก็
นี่ครับ ปลาอะไร
หมอไอ้บ้า
โอ้โหปลาหมู
เข็ง
ปลาเข็งปลาหมูครับ สะสมแต้มครับ
ไปทางไหนวะ
นี่แหละไปนี่แหละถูกแล้ว เยอะ ตัวใหญ่ขึ้น
ไปตีนมา
ไปครับผม
ข้าวกู
ดึงครับปลาน้อยดึงครับ ไต่เยอะไว้ ไปเรื่อยครับ ค่ำคืนนี้ก็อยู่กันยาวเลยครับ แต่วันไหนตีก็จะส่ง จะได้ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเนาะ ไปเรื่อยๆครับ ครับพันเราครับ พันจ้อมครับ ฟ้าก็แลบแป๊บๆไปเลย ไปไกลนู่น ไปครับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวติดเดี๋ยวจะถ่ายดูด้วยพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยทีครับ โทรศัพท์ได้เลย ไม่สะดวก ภาพไม่ชัดหรือ อาจจะ ไม่นิ่งเนาะมือ ก็ต้องขอโทษขออภัยทีครับ ไม่พลาดครับ ดอกนี้พลาดครับ
ตามรักหาดักนี่
มันก็ได้ข้างหน้าได้เลย
รักบนดิ
นี่ครับ นี่ครับของแท้ครับของแท้ รอแป๊บรอแป๊บปลดปลาหน่อยแป๊บเดียวครับรอแป๊บ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผลงานครับ ยังไม่หมดครับเบ็ดยังไม่หมดครับ นี่ครับรอแป๊บรอแป๊บ นี่ครับ ถ่ายใหม่เลยครับ
เฮ้ย ปลาเหล็กเฮ้ย ปลาเหล็กเฮ้ย
ไหน นี่นะ เรียกไหมให้เหยียบ
หัวปลานะ
โอ้
พลาดตรงนี้
ไม่พลาดใช่ไหม
มีตัวแล้ว
คือไหม
มีตุ้ม
ฮะ โอ้ เหลืองกำเลยไหมเนาะโอ้ ไม่กดโคนไม่ปลาไหลเร็วหมดโถ โมรู้เลยวะนี่
หาพุทธผม ซบการ
นี่ ว้าว มัน ไม่ปลาไหลกินน้ำลึกจุ๋ยเนาะ น้ำใหม่เนาะ
กำลังขึ้นมา
ไทย ปลามันเลยตีปลากำลังขึ้น เสียงระบัวระบัวเลยเนาะ
ขึ้นทางนู้นสิ
น้ำมันไหลลงทางข้างมือเขา แต่ก็ตีทั่วเลยได้ยินเสียง นี่ครับใส่ไปต่อครับผม ใส่เหมือนเดิมครับ นะครับได้ยินไหมครับ เสียงตีเรื่อยๆครับ เห็นนะครับ
กระดุกเลยเนาะ
เสียงงี้เนาะเนาะเสียงดูดปากเนาะ
ว่าเสียงกระดุก
ปุ๊บเนี่ยเนาะ มันมันครับมันมัน ไปคนนะครับได้ยินเสียงไหมครับ
ขึ้นไปต้นเลยเนี่ย
ไปครับไปเรื่อยๆ อัดเลยจ้ะ
หางพัดเฮ้ย บ่ได้คัก
นี่ครับเสียงปลาตีทั่วเลยครับ
ไม่ได้ดักหาป่านนี่นี่หว่า ไหนคันเบ็ด
นี่นี่
นี่นะ
นี่ครับเสียงปลาตีครับ นี่ครับ รอบแรกครับ ลิ้นของใหญ่เลยครับปลาไหลครับช่อน ปลาลูกคอกครับ นี่ครับ ช่อน นี่ครับ เจ้านี่ตัวตายครับหมานครับหมานครับ เฮ้ปลาช่อน ขนาดตายแล้วยังครับหัวไว้อยู่เลยครับ เฮ้ครับปลาไหล ตัวนี้ครับ กดโผกดเมปลาไหลเลยพี่น้องหมานครับหมานครับ รอบแรกผ่านไปได้ด้วยดีครับหมานครับหมานครับ เพื่อนครับปลาสลิดครับผม ครับดิ้นพานๆเลยครับ หมานครับ ปลาสลิดตัวใหญ่ครับ หมานครับหมานครับ นี่ มาแล้วครับปลาสลิดตัวใหญ่ ไม่ใช่ปลาสลิดบางบ่อครับ ก็ดู นี่ครับ ปลาไหล นี่ของดีครับ หมานครับหมานครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ